เที่ยวไหมไปเที่ยวกัน
ทททเลยจัดเต็ม สามร้อยหกสิบห้า วัน นอนปุ๊บ รับปั๊บ
จ่ายปุ๊บลุ้นปั๊บ
เพียงแค่ท่านเข้าพักในโรงแรมจังหวัดเลย หรือจังหวัดหนองบัวลำภู ไม่น้อยกว่า หนึ่งคืน หรือมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท ก็สามารถรับของรางวัลได้เลย
ต่อที่ สอง เพียงแค่ท่านใช้จ่ายร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ หรือร้านขายของที่ระลึกในพื้นที่จังหวัดเลย หรือจังหวัดหนองบัวลำภู มูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน บาท ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หก มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ รับไปเลย ของที่ระลึก สามสิบ รางวัล
เงื่อนไขและรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่แฟนเพจ ททท.สำนักงานเลย
และอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ